สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะมาอยู่ในช่วงนะคะ ขายลูกดูแม่นะคะนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะจะมีต้นอะไรกันบ้างนะคะ ไปดูเลยนะคะ ก่อนอื่นไฟแจ้งก่อนนะคะว่ามีบริการปลายทางทั่วประเทศนะคะ ลูกค้าค่ะเดี๋ยวไฟทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ที่ชื่อคลิปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ วันนี้ไฟมีโปรดีๆมาฝากกันด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าในกรณีที่ลูกค้าซื้อ หนึ่งถึงสอง ต้นนะคะ ค่าจัดส่ง เจ็ดสิบ บาทเหมาๆนะคะ แต่ถ้าซื้อ สาม ต้นขึ้นไปนะคะส่งฟรีกันไปเลยค่ะ แบบตะกร้าไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะคะ สามารถรวมได้เลยนะคะ คลิปกันก่อนก็รวมได้นะคะ หรือว่าลูกค้าที่ เอฟ ไปแล้วนะคะ รอรอบส่งวันเสาร์นี้นะคะ ก็ เอฟ เพิ่มได้เลยนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวยทุกต้นเลยนะคะ โดยเฉพาะที่อลังการงานสร้างก็ต้นนี้เลยนะคะ คือในจันหนวดเขี้ยวนะคะท่านผู้ชมสวยมากๆค่ะ เดี๋ยวไปดูกันที่ต้นแรกเลยนะคะ อันนี้ชื่อว่าเทพอักษรานะคะ เป็นบอนมีแข้งนะคะ บอนด่างนะคะ อันนี้คือลูกของเขานะคะ ลูกของเขาแท้ๆเลยนะคะ ได้กี่ต้นก็คือด่างหมดนะคะ เพราะว่าไฟแคะเขี้ยวเอานะ เนี่ยค่ะ ด่างประมาณนี้นะท่านผู้ชม ต้นละสี่ร้อยบาทนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้หลอดใหม่ออกมาก็ด่างนะ ต้นละสี่ร้อยบาทนะคะ อันนี้แม่เขานะ ต่อไปค่ะ รัตนสินนะคะ รัตนสินเป็นบอนป้ายสีแดงค่ะท่านผู้ชม อันนี้คือแม่เขานะคะ ตอนนี้เหลืออยู่สามต้นสุดท้ายนะคะ ต้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะท่านผู้ชม สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปกุมภกันนะคะ กุมภกันนะคะ ตอนโตจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่แม่เขานะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ บอนเก่านะคะ ตับรามเกียรติ์นะคะท่านผู้ชม ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ และต้นนี้นะคะ ในจันหนวดเขี้ยวนะคะ อันนี้ต้นตอนโตนะ ไม่ใช่ต้นแม่แต่เป็นต้นตอนโต แต่ว่าโตมาก็เหมือนกันนะท่านผู้ชม ไฟแจ้งแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ไฟให้ดูความงามนะ สวยมาก ต้นตอนโตจะใบเลื่อมมากนะคะ แต่ว่าต้นเนี้ย เห็นไหมคะ ใบจะไม่ค่อยเลื่อม คือว่าไฟแจ้งก่อนนะว่าเขาน่าจะกำลังสร้างหัวนะคะ ใบเขาก็เลย เห็นไหมคะ จะโทรมๆหน่อยลูกค้าต้องเอาไปเลี้ยงนะคะ ถ้าต้นเล็กนะ ไฟให้ที่สองร้อยบาทนะคะ ต้นใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ไปสามร้อยนะท่านผู้ชม อันนี้ขอคนรับได้นะคะ นี่ค่ะ เหลืออยู่สามต้นสุดท้ายนะคะ นี่นะคะ สวยมากๆค่ะท่านผู้ชม สามารถเอาไปรวมกันได้เลยนะคะ กับบอนสีที่ไฟแจ้งไปคลิปก่อนๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไฟก็เริ่มเอาไปแพ็คแล้วนะ มงคลทรัพย์ต้นละสองร้อยนะคะ มีลูกค้าจองไปแล้วหนึ่งนะคะ เหลือสาม นางกิรินีเทวีร้อยห้าสิบนะคะ คุ้มทรัพย์ สองร้อยห้าสิบนะคะ พริกกับเกลือไซตั้งแม่สองร้อยนะคะ ธิดาแม่กองร้อยแปดสิบนะคะ ต้นนั้นสองร้อยหลวงราชเสน่หาสองร้อยนะคะ ไซตั้งแม่ เพชรพลานเจ็ดสิบนะคะ โคบุตรนะคะ มีสองร้อยกับร้อยแปดสิบนะคะ มนต์สวรรค์สองร้อยนะลูกค้า อันนี้ค่ะ อับสรสวรรค์ต้นสุดท้ายนะคะ โตมาจะเป็นแบบนี้นะ อับสรสวรรค์ต้นละสี่ร้อยนะลูกค้า พันดาวมีหลายต้นในกระถางเอาไปสองร้อยห้าสิบนะคะ นี่ค่ะ ในจานหนวดเขี้ยวตอนโตอันนี้ในจานหมดแล้วนะคะ มีนางวิชุดานะลูกค้าไม้แยกหน่อใส่ตั้งแม่สี่ร้อยนะคะ นางฟ้าจำแรงใครจะเอาเอาไปต้นละเก้าสิบเก้าบาทนะคะ อับสวรรค์อับสรสวรรค์ไม่ป้ายนั่นเองนะคะ บางพลีท่านผู้ชม บางพลีต้นละร้อยยี่สิบนะคะเหลืออยู่สามต้น ศิลาหุ้มทองต้นละสองร้อยแปดสิบนะต้นนี้นะแต่ต้นนี้มีเพชรเจ็ดสีแซมขึ้นมาด้วยเอาไปสามร้อยนะคะแต่ไม่ด่าง อันนี้ยอดมงกุฎลูกค้าเอาไปแล้วแล้วก็ ชายชนนะคะต้นนี้สามร้อยนะคะต้นนี้สามร้อยห้าสิบนะ แล้วก็เมืองใหม่ต้นละสามร้อยห้าสิบนะคะเมืองใหม่ รวยล้นฟ้าร้อยเก้าสิบนะคะ ยอดมงกุฎต้นนี้ด่างใบเดียวไปสามร้อยห้าสิบนะคะแล้วก็จะมีต้นนู้นดาวเพียงดินนะคะ มีเจ็ดสิบกับแปดสิบเนาะเพชรพลานเจ็ดสิบนะคะ กวนอูหกสิบบาทนะท่านผู้ชม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอ่าเห็นไหมคะในจานหนุนเขี้ยวมีต้นหนึ่ง เห็นไหมคะมีลูกแล้วต้นนี้ใครเอานะคะเอาไป สองร้อยแปดสิบนะคะ คือเขาน่าจะสร้างหัวแล้วลูกค้าเขาเลยแบบโทรมๆนะคะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวจบกันไปกับในจานหนวดเขี้ยวต้นนี้แล้วกันนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง ลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ด้วยนะคะวันนี้ฝ้ายลาไปก่อนสวัสดีค่ะสวยมากๆค่ะท่านผู้ชม สวยจริงมากๆค่ะสวยจึ้งแบบจริงจังเลยนะคะ นี่ค่ะซูมใกล้ๆนะคะใบเลื่อมของจริงเลื่อมกว่าในรูปอีกนะคะ เลื่อมกว่าในวิดีโออีกท่านผู้ชมแต่เท่าที่บอกนะต้นที่ฝ้ายแบ่งขายเนี่ยต้องลูกค้าต้องเอาไปเลี้ยงหน่อยนะเพราะว่ามันน่าจะกำลังสร้างหัวนะคะ นี่ค่ะ